สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน วิธีใช้ปุ่ม report นะครับ เป็น ปุ่มแจ้งปัญหา นะครับเผื่อ ลูกค้าท่านใดมีปัญหาแจ้งตรงเข้าไลน์แอดมินเลยนะครับ มา เริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวปุ่มตัวนี้จะเพิ่มเข้ามาในบอท เกือบทุกเกมนะครับ นี้ใส่ username นะครับ แล้วก็ระบุเกมที่ มีปัญหานะครับ แล้วก็เวอร์ชันของบอทนะครับ ถ้าไม่ส่งภาพด้วยระบบ จะไม่ส่งให้นะครับ นี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทดสอบ อันนี้ใส่รายละเอียดปัญหาที่เจอนะครับ ตรงนี้นะครับจะมี แบบแคป ภาพนะครับแคปภาพไปของเกมนะครับ หน้าต่างเกม หรือว่าจะเป็นเปิดไฟล์ก็ได้ครับ แต่แนะนำให้เปิดไฟล์นะครับ เวลามีปัญหาเนี่ยครับเรากด ให้กดปุ่ม Windows Shift แล้วก็ตัว S นะครับ นี่มันจะมี cap screen ขึ้นมาแล้วก็ เราก็เลือก แคปภาพได้เลย นะครับ แล้วเราก็กดบันทึก ครับ สมมุติ บันทึกไฟล์ไว้นะครับ มันจะได้ หน้าตาแบบครบถ้วนนะครับทั้งตัวบอทแล้วก็ตัวเกม กดเลือก Open File แล้วก็ เลือกไฟล์ครับ ไฟล์ที่เราบันทึก นี่ครับ แล้วก็กดส่งครับ ส่งเลย ส่งเรียบร้อย โอเคครับ แล้วทีนี้ ไอตัวบอทจะส่ง แจ้งเตือนทางไลน์กลุ่มแอดมินมาครับ ว่าuser นี้นะเกมนี้เวอร์ชันนี้มีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็มีภาพประกอบ เพื่อความรวดเร็วในการแก้ปัญหาให้ลูกค้านะครับ โอเคขอบคุณมากครับ